สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีสิงห์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เกิดในลัคนาสิงห์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะในช่วงเดือนธันวาคมปี 2566 ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างจะมีโชคมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับท่านบ้างหรือไม่มารับฟังกันเลยนะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ถือว่าดีขึ้นชัดเจนดวงเปิดค่ะการงานราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นไม่ค่อยจะติดติดขัดขัดมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาท่านจะมีพลังมีความกระตือรือร้นอยากทำนั่นอยากทำนี่เพิ่มมากขึ้นเป็นช่วงที่ท่านจะมีความสุขกับการทำงานเป็นช่วงที่ท่านจะได้เดินทางบ่อยค่ะชีพจรลงเท้าจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะนะคะและเป็นช่วงเดือนที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานเดือนนี้จะราบรื่นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาท่านจะมีการนัดหมายพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ค่ะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวท่านใดที่กำลังดำเนินการด้านเอกสารเรื่องงานบ้านที่ดินรถหรือว่าอสังหาต่างๆถือว่าราบรื่นขึ้นหากติดขัดมีปัญหาท่านจะมีคนดีคนเก่งคอยช่วยเหลือประสานงานหรือว่าชี้แนะแนวทางดีๆให้กับท่าน หากท่านใดที่กำลังเจรจาต่อรองเรื่องที่สำคัญมากๆขอให้ท่านทำให้เต็มที่นะคะเพราะว่าท่านจะทำสำเร็จมีข่าวดีเกิดขึ้นบางท่านก็จะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มทำอีกอย่างค่ะปิดงานปิดจ็อบมีข่าวดีแน่นอนนับว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีของชาวราศีสิงห์กันเลยทีเดียวความเหนื่อยยากลำบากไม่ต้องถามถึงนะคะยังคงเหนื่อยไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆเหนื่อยกายเหนื่อยใจจะมีงานให้ท่านได้ทำอย่างต่อเนื่องที่สำคัญท่านจะเจองานเร่งงานแทรกงานด่วนจะเกิดเหตุไม่คาดฝันงานบางงานจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็มีการกำหนดเวลาจนท่านเองก็ตั้งตัวแทบไม่ทันฉะนั้นหากท่านมีโอกาสได้เข้ามารับฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเร่งเคลียร์งานเอารอเอาไว้ได้เลยเพราะงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแน่นอนโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขช่วงนี้ยุ่งงานเร่งงานด่วนจะเข้ามาค่อนข้างบ่อยแทบไม่มีเวลาเงยหน้ากันเลยทีเดียวช่วงนี้ท่านจะมีการคิดใหม่ทำใหม่เริ่มมีการวางแผนการใช้ชีวิตมากขึ้นไอเดียเต็มไปหมดอยากทำนั่นอยากทำนี่เพื่อที่ว่า ท่านและครอบครัวจะได้ดีขึ้นกว่าตอนนี้ เป็นช่วงที่ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มนะคะ งานเพิ่มมากขึ้นข้อนี้ชัดเจนมากไอเดียความคิดไอเดียดีความคิดลื่นไหลบางท่านจะมีการทดลองทำอะไรใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้ทำมาก่อนและไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนหากค้าขายท่านก็จะมีการทดลองนำสินค้าใหม่ๆมาวางขายนะคะบางท่านก็กำลังวางแผนเริ่มที่จะมองหาช่องทางในการทำงานเพิ่มขึ้นเริ่มศึกษาในสิ่งที่ท่านนั้นสนใจแบบจริงจังนะคะบางท่านถึงขั้นที่ว่าช่วงนี้อยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนสายงาน ไปเลยก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะทั้งหมดที่บอกมาหากท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ลดละความพยายามท่านจะได้ทำในสิ่งที่ท่านอยากทำและช่วงนี้หากท่านจะลงมือทำอะไรก็ตามสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ท่านถนัดและมีความรู้ท่านจะได้ทำท่านทำงานไปใช้ความคิดไปนะคะในช่วงเดือนนี้ เป็นช่วงที่ท่านจะเครียดกับการทำงานแต่สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จขอให้ท่านมีสติในการทำงานแนะนำนะคะให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะช่วงเดือนนี้นะคะชาวราศีสิงห์หาเงินเก่งและในขณะเดียวกันท่านใช้เงินเก่งด้วยเช่นเดียวกันที่ผ่านมาท่านจะซื้ออะไรก็ตามท่านจะคิดว่าเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อแต่ในช่วงนี้มันจะมีแรงกระตุ้นจากภายในบางอย่างมาทำให้ท่านอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเสริมสวย เสริมหล่ออยากจะเปลี่ยนลุคอยากจะซื้อกระเป๋ารองเท้าซื้อเครื่องสำอางท่านมีดวงจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านถูกใจหรือว่าจะได้ซื้อในสิ่งที่ท่านอยากได้มานานนะคะหากท่านตั้งใจที่จะให้เงินใครใช้เพิ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆท่านก็จะได้ให้หรือหากท่านตั้งใจที่จะซื้อสิ่งของบางอย่างให้กับคนที่ท่านรักและเคารพท่านก็จะได้ซื้อการเงินเป็นเงินหมุนและท่านจะหมุนเงินหนักมากนะคะท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปจะได้พบเจอกับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานานจะหมดเงินไปกับการนัดหมายพบปะผู้คนออกงานสังคมบ่อยขึ้นมีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้านซึ่งเป็นสิ่งของที่มีราคาแพงบางท่านมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นได้บ้านได้รถได้ที่ดินแต่ว่าอย่างที่บอกจะเป็นหนี้สินที่ทำให้ท่านมีความมั่นคงต่อไปในภายภาคหน้าบางท่านจะหมดเงินไปกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านอยากทำมานานแต่ที่แน่ๆท่านมีดวงจะได้สิ่งของบางอย่างเพิ่มเข้ามาในบ้านซึ่งอาจจะเป็นการซื้อทดแทนของเก่าที่ท่านใช้มานานหรือว่าชำรุดพังเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมได้หรือท่านตั้งใจซื้อเพิ่มนะคะช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่ท่านหมุนเงินหนักมากที่สำคัญจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นจะมีเหตุให้ท่านเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งฉะนั้นขอท่านใดที่มีรถขอให้ท่านหมั่นตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางนะคะแต่หากท่านไม่มีรถท่านก็จะหมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มขึ้นขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆเพราะช่วงนี้รายจ่ายเยอะพอสมควร ข้อดี รายจ่ายบางอย่างที่ท่านจ่ายออกไป ท่านจะได้สิ่งของได้ความสุข ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่ท่านรัก ได้เจอกับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานาน ได้พาคนที่ท่านรักไปเที่ยวในที่ที่ท่านอยากไป แต่หากท่านการเงินติดขัดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆ ท่านก็จะมีทางแก้ทางออกเสมอ จะมีคนคอยช่วยเหลือ และท่านมีดวงได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งไม่ใช่เงินเดือน หรือว่าไม่ใช่เงินที่ท่านได้รับเป็นประจำค่ะ เงินบางอย่างท่านไม่คิดว่าจะได้กลับได้มา ท่านใดที่ค้าขายมีดวงได้ออเดอร์เพิ่ม ลูกค้าช่วยเหลืออุดหนุนสินค้า หรือว่าซื้อทีละเยอะๆนะคะ มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรอง บางท่านได้เงินที่ท่านรอคอย ไม่คิดว่า จะได้กลับได้มา ไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใด ท่านก็จะได้ตามที่ท่านรอคอย และหากท่านพื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ขอบอกล่วงหน้านะคะ โชคลาภจากตรงนี้ไม่ได้มีกันทุกคนนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่าน เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอค่ะ เสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอ และดูที่พื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ว่าที่ผ่านมานั้นท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ ช่วงนี้นะคะ ขอให้ท่านมีสติควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ ห้ามทะเลาะกับใครโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะคนใกล้ชิด คนที่บ้านและที่ทำงานคู่ครองคนรักญาติพี่น้อง จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ตามที่ท่านนั้นอยากจะลงมือทำ ท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆ จะได้สัมผัสกับสิ่งที่ท่านไม่ถนัด และไม่คุ้นชินมาก่อนนะคะ ชาวราศีสิงห์นับจากช่วงระยะเวลานี้เป็นต้นไป หากท่านคาดหวังว่าท่านอยากจะทำอะไร ถ้าท่านไม่ลดละความพยายามท่านจะได้ลงมือทำ และสิ่งนั้นจะทำให้ท่านมีความมั่นคงต่อไปในภายภาคหน้า ไม่เกินปี 2567 ยังไงท่านก็จะทำสำเร็จ เพราะว่าสำหรับบางท่านนั้นสิ่งที่ท่านทำก็ไม่ใช่ว่า ง่ายๆนะคะ ขอให้ท่านค่อยๆทำค่อยๆเริ่ม ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆก็พอ อย่าเริ่มต้นทำอะไรที่ใหญ่เกินไปนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ หากท่านนั้นกำลังคาดหวังสิ่งใดอยู่ ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้น ขอให้ท่านชีวิตราบรื่น คนรอบข้างก็นำแต่สิ่งดีๆมาให้ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ